ร้านนี้คือเป็นอีกหนึ่งร้านคาเฟ่ที่สวยมากเลยครับ แถมเครื่องดื่มและขนมยังอร่อยอีกด้วยเขาไม่ได้มีดีแค่ร้านสวยนะครับ
และ
ขนาดห้องน้ำของเขายังสวยเลยอะผมขอบอกเลยครับว่าขนมที่นี่คือมีให้เลือกเยอะเกิน
และ
นี่ครับผมก็อยู่ที่ร้านนี้เลย San Rafael คาเฟ่เดินมาหน้าร้านก็สวยแล้วครับ
แค่
ถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปและทำคอนเทนต์ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยครับเดี๋ยวผมพามาดูขนมที่ร้านนี้กันราคาขนมของร้านนี้คือมีเรื่องหลักสิบจนถึงหลักร้อยเลยนะครับมีทั้งเป็นเบเกอรี่แบบคาวและแบบหวานเลยครับจริงผมว่าขนมเขานี่คือน่ากินทุกอย่างเลยนะ
มา ลา เขา เอา ระหว่าง
รอขนมเดี๋ยวผมพามาชมข้างบนกันบนเขาก็จะมีโซน
ฉัน
outdoor แบบนี้ด้วยเวลานี้ผมนั่งไม่ไหวนะครับเพราะว่าร้อนเกินนี่ครับขนมและเครื่องดื่มของเราก็มาแล้วนี่ก็จะเป็นกาแฟมะพร้าวนะครับเนื้อมะพร้าวมาทั้งชิ้นเลยตัวนี้ก็จะเป็น
แต่ และ ตัวนี้ ให้ และ
mixed berry tart สตรอเบอรี่และบลูเบอรี่คือสดมากเลยครับตัวแป้งทาร์ตเขาทำมาได้กรอบอร่อยมากเลยตัวครีมก็คือหวานน้อยอร่อยกำลังดีนี่เป็นโกโก้เย็นครับผมชอบมากโคตรอร่อยนี่คือพายแอปเปิลที่อร่อยมากให้เนื้อแอปเปิลมาอัดแน่นเยอะมากเลยครับแถมราคาชิ้นนี้ไม่ถึงร้อยด้วยนะดีเกินถ้าเดินมาชั้นล่างก็จะมีโซนข้างนอกแบบนี้ด้วยส่วนข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้นะครับบอกเลยครับว่า
และ ส่วน และ และ เขา และ และ และ